สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถตัดอ้อยป้ายแดง LiuGong น้อง LiuGong โอ้เหลืองอารามเลย เปิดฤดูกาลใหม่ครับ ปีห้าเจ็ด โอ้ LiuGong พี่น้องอะ โอ้สงสัยจะ โอ้ LiuGong สี่ร้อยพลังมาครับ โอ้ตู้แอร์ใหญ่ครับนะ เป็นรถตัดอ้อยล้อยาง ฮะ โอ้ โอ้ ร็อกกี้นางฟ้าตั้งรับครับ สงสัยจะเต็ม เออ เต็มเลยพี่น้อง เครื่องคอมมินนะครับหกสูบคอมมันเร็ว สิบแปดตัน เออ LiuGong เอส เก้าสาม ห้า เอ ครับ โอ้สิบแปดตัน รอน้องรอ ตัวนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเออสิบสิบล้านนะครับสิบล้านห้าแสน ถ้าเงินสดอยู่มันเก้าล้านกว่าครับ LiuGong โอ้สวยครับสวย แม่สีนี่เหมือนคามิโก้เลย เครื่องคอมมินโอ้สี่ร้อย สี่ร้อยพลังม้า ระบบหล่อเลี้ยง ดูบึกบึนดีครับ ทำได้สวยทีเดียว อ่ะ อ่ะพ้นละ เออ วันนี้วันที่สองนะพี่น้องวันที่สอง เออ นี่ครับ แกะป้ายแดงมาเลย จะส่งห้าปีครับส่งห้าปี เครื่องขมิ้นก็โอเคแล้วครับ โอ้ระบบระบายความร้อนนั้นอยู่ข้างบนหมดเลย ตู้แอร์ โอ้หลอดไฟนี่เยอะ ก็ถือว่าโอ้ ค่าตัวไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ อ่าดูเกลียว ตัดอ้อยนี่กว้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมา เอาอ้อยใส่สิบล้อ นี่ครับ โอ้ตัดได้สะอาดดี LiuGong S เก้าสามห้า เอ สิบแปดตันครับ ล้อยางน้องล้อยางเออ วันที่สองครับ วันที่สองมกราคม หกเจ็ดน้องลุยแล้ว เออดูว่าเสียง ดู ดูระบบเขาครับ สวยไหม ใช้ยาง อ่ะ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ นี่ครับเดี๋ยวชมก่อน
มามาด้วยกันเนี่ย อ่า
เดี๋ยว
เป็นไงมาไงคันนี้ ถึงได้มาอยู่กับเราได้
ชมก่อนครับชม ดูครับ ดูทรงเขา
ราคาก็ลง
โอ้
ได้อยู่
อันนี้ดาวดาวแพงไหม
ผ่านโรงงาน
อ๋อผ่านโรงงานเนาะนี่ที่ส่งส่งคูเมืองวะ
ครับใช่
อ๋อวิ่งคูเมืองนะไม่ส่งสุรินทร์เนาะ
ครับลงทุนมาครับ
ได้กี่ได้กี่พันตันแล้วเนี่ย เดือนธันวาเนี่ย
ประมาณสองพัน
ณณวันนี้สองพันกว่าแล้วนะโอ้
ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ตั้งเป้าหนึ่งหมื่นเนาะ หนึ่งหมื่นตัน เอาสองหมื่นนะ
ครับมันไม่ไกลได้จากนี้ไป
โอ้ มีอ้อยพอไหมมีอ้อยพอตัดไหม
อะไรนะ
มีอ้อยพอตัดอยู่เนาะ
ครับพอครับ
โอ้ตอนนี้สองพันละ แถวนี้เขาตัดยังไงอะไรละสี่ร้อยไอ้ตันละสี่ร้อยป่ะ
ตันละสี่ร้อย ยี่สิบหรือสี่สิบนี่แหละ
อ๋อครับครับ อ๋อ
รถบรรทุก
เออ ดีไหมใช้ดีไหม
แรงดีอยู่นะครับ
นี่แรงดีอ๋อ
เจ็ดสิบพัน
อ๋อเคสเจ็ดพันยังอยู่ไหม
ไอ้รถเก่าแล้วมัน
อ๋อ
ใช้
โอเค ก็ก็สวยดีครับอืมอ่า
หนีไปสิบล้านคุณผู้ช
ประมาณสิบล้าน บังเอิญว่าสิบล้อหมดนะครับสิบล้อหมดก็เลยตัดตัดไม่ทัน รอรอสิบล้ออยู่ เดี๋ยวดูรอบๆพี่น้อง นี่ครับ ระบบกรอง แล้วก็ห้องเก๋ง โอ้สวยครับสวย สิบล้านนะครับตัวของเขา LiuGong โอ้ไม่ธรรมดาครับ LiuGong ทำรถขุด รถตัก รถบดรถเกรด รถตัดอ้อยครับ ขมิ้นหกสูบคอมมันเร็ว สี่ร้อยพลังม้า เอ่อ
ดูนะได้ดีมาก็ ตัวเลขดี ประมาณสี่ตันละสี่สิบห้าบาท ดูไปเลย
เชื้อเพลิงอ่ะ เชื้อเพลิงเป็นไง
สี่สิบห้าบาทต่อตัน
อ๋อคำนวณมาแล้ว
เออ
ลองจับดู
ตีไปห้าสิบ
อ้อยงามๆนะครับ
อ๋อครับครับ อืม
อ้อยหรือตออะไรก็
อันนี้ตอนแรกบ่
กิน ครับอ้อยยอดครับ
โอ้อ้อยยอดงามเถอะแถวแถวนี้ไม่ค่อยปลูกเนาะที่นาเยอะแยะถ้าปลูกอ้อยเนี่ย
ครับ
ทำอันนี้กี่ไร่เนี่ย
สิบเจ็ด
ของของ
นี่ของ
อ๋อ
ของลูก
อ๋อลูกลูกลูกไร่เนาะลูกลูกกลุ่มลูกไร่อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูปั๊มหน่อยพี่น้อง อ่ะ นี่ครับระบบปั๊มอยู่นี่หมดเลย โอ้สุดยอดครับ เออเครื่องอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ สกสวยครับนะสวย สำหรับ LiuGong อ๋อนี่เครื่องยนต์นะ ฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้หมดเลย เนี่ยเครื่องขมิ้นอยู่นี่ครับ โอ้ สี่ร้อยพลังม้าครับใหญ่ จัดมาก อ่ะสนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck อ่ะ ป้ายแดงครับ <laughs> เดี๋ยว ให้จ่าทินขึ้นไปข้างบนครับ ไปนั่งห้องเก๋ง โอ้พวงมาลัยนั่งสองคนสบายครับนะ รู้มาก ข้างในรู้มากครับนี่ ให้เขาคุยกันสองคน นะครับ บังเอิญมาแล้วโอ้ตัดได้นิดเดียวครับ <laughs> รถสิบล้อหรือว่ารถพ่วง เต็มเลย ก็ไม่มีรถจะวิ่งครับก็เลย เป็นวันที่สองด้วยพี่น้องวันที่สองปีใหม่เนาะ ยัง ยังไม่ <laughs> ยังไม่ฟื้นพี่น้องหรืออาจจะยังไม่เต็มร้อยครับอ่ะ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ